สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ <laughs> ช่องฮักแพงแปลงเกษตรอินทรีย์โคกหนองนาคู่ความคู่ทิพย์เนาะครับเนาะ ที่ทำการ ตัดกิ่งเนาะครับเนาะที่ ได้นำเสนอไป คลิปที่แล้วเนาะครับเนาะว่ามีความเจริญขนาดใดเนาะครับ เวลาก็ผ่านไป45มื้อ
กิ่งมะกรูดกิ่งใหญ่นะคะ
ครับ กิ่งบักกูดกิ่งใหญ่เนาะครับเนาะ ก็ว่าได้ผลดีบ่เนาะครับเนาะก็ถึงเวลาตัดแล้วเนาะครับเนาะประมาณ45มื้อ50มื้อเนาะครับเนาะ
เกิดรากแล้วนะคะ
เปรียบเทียบของ ตัวตัดกิ่งเนาะครับเนาะ <laughs> อันนี้ใส่บ่ได้แล้วครับน้อยโพดนะครับเนาะ
ต้องใช้อันใหญ่นะ
ครับ นี่ก็เลยได้ใส่อันใหญ่ตัดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิเอากิ่ง ใหญ่นะครับเนาะไปอนุบาลเพื่อให้รากเพิ่นเจริญงอกงามเนาะครับเนาะ เอาตัดเนาะครับเนาะ
ไปใส่กระถางไว้ก่อนนะคะ
สิเลี้ยง สิอนุบาลเพิ่นไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
ต้นพันธุ์ที่ กิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่ก็ทำได้นะคะ เพื่อ ทดลองดูว่าได้ผลไหม ตอนกิ่งใหญ่ รากฐานของต้นนี้ก็จะใหญ่ขึ้น เร็วนะคะ
ตัดยากครับพี่น้องครับ
เนื้อไม้มะกรูดจะเหนียวนะคะ
ใหญ่
เหนียว เหนียวมากๆ
ถ้าดีกัน
เรียบร้อยนะคะ
ตอน
อุ๊บ
นี่ครับพี่น้องครับ
เรียบร้อยนะคะ
พี่น้องครับ
ได้กิ่งใหญ่นะคะ
ในคลิปที่แล้วเนาะครับเนาะก็มีพี่น้องเฮาเขาเบิง เพิ่นว่ารากกิ่งใหญ่เดินดีบ่เนาะครับเนาะ
มีคำถามมานะคะ
พี่น้องครับ
มาดูใกล้ๆเลยนะคะ
รากเดินดีดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตุ่มกับใหญ่น้ำนะครับเนาะใหญ่ตามกิ่งเนาะครับเนาะ
รากเดินดีเยอะด้วยนะคะ
ตามกิ่งที่ เฮา ใส่ตอนกิ่งใหญ่ตุ่มกับใหญ่น้ำนะครับเนาะรากก็เดินดีดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยว
เราได้2กิ่งนะคะ
นี่ครับเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็
กิ่งใหญ่นะครับเนาะ เหลืออีก อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับเนาะ
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปลงกระถางนะคะ
ตอนกิ่งใหญ่นะครับเนาะ เหลืออีกกิ่งหนึ่งนะครับเนาะเอา ให้พี่น้องได้เบิ่งสักก่อน เดี๋ยวสิลงกระถางไว้นะครับเนาะ กิ่งใหญ่ ได้ต้นใหญ่ทันกินนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอา อย่าไปย่านว่าสิบ่ได้ ผลนะครับเนาะ
เป็นการตัดแต่งกิ่งไปด้วยในตัวนะคะ
มาที่นี่ก็เสียลงถุงลงกระถางเนาะครับเนาะ
กิ่งใหญ่ไม่ทิ้ง
เพื่อบ่ให้ รากเพิ่นซ้ำกระทบกระเทือนหลายครับพี่น้องครับ ก็เลยสิค่อยๆตัดเนาะครับเนาะ ถุง ดินปลูกก็เป็นดิน ธรรมดาเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ ดินปลูกตาม
อันนี้ลงถุงนะคะ
หรือว่าเฮาใส่ดินปลูกเนาะครับเนาะ
กิ่งใหญ่หน่อย
ใส่ดินปลูกก็แล้วแต่ รากเดินดีหลายครับพี่น้องครับ ก็สิอนุบาลไว้จัก น้อยนึงพอให้รากเพิ่นแข็งแรงแล้วเนาะครับเนาะ ก็ค่อยสิลงดินครับพี่น้องครับ ก็ ใส่คัตเตอร์กรีดเนาะครับเนาะย่านรากเพิ่นซ้ำครับพี่น้องครับ นี่แหละเพิ่นว่า ตอนกิ่งใหญ่ ได้ต้นโตไว้ครับพี่น้องครับ แล้วก็ ผู้ใดก็สามารถเฮ็ดได้นะครับเด้อพี่น้องครับลองเบิ่ง อันนี้ที่เฮ็ดก็ย้อนว่าเสียดายพันธุ์เพิ่นครับ ต้นเพิ่นล้ม ก็เลย
จะตัดกิ่งใหญ่ทิ้งก็เสียดายก็เลยเอา
ตัดกิ่งใหญ่ทิ่มก็เสียดายครับพี่น้องครับ แต่พวกฟางพวกนี้ก็ สามารถย่อยสลายได้คือกันละครับพี่น้องครับ ถือดินถืออันนั้นนานๆ นี่ครับพี่น้องครับ กะสิบ่เอาถุงออกดอกครับพี่น้องครับกะสิ กรีดให้รากเพิ่นได้เดิน ในถุง
กรีดให้ถุงแตกนิดนึงนะคะ
ครับ กรีดให้ถุงแตกนิดนึง คันเขากรีดออกหมดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรากเพิ่นสิได้รับการกระทบกระเทือนหลายครับ เพราะถุงเพิ่นฉีก
โอเคนะคะ ก็จะปลูกในถุงนี้นะคะ
นี่ครับพี่น้องครับ เพราะว่า ถุงเพิ่นก็สามารถ ผุพังผุก้อนไปตาม ธรรมชาติเพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับรากเดินดีดีครับพี่น้องครับ ที่คลิป ที่เพิ่นได้เข้ารับชมเพิ่นก็ว่า อยากเบิ่งว่ารากเดินดีบ่นะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เพิ่นอันนะครับรากเดินดีดีครับ ประมาณ45มื้อนะครับเนาะ45มื้อ50มื้อครับ เดี๋ยวผมจะลงถุง ปลูกเนาะครับเนาะ ให้เพิ่น ได้อนุบาลไว้จักหน่อยนึง นี่ก็เป็นการ บ่รบกวนให้รากเพิ่นได้รับการกระทบกระเทือนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดินปลูกที่เขาซื้อมาตามท้องตลาดหรือว่าถ้าเขา บ่ได้ซื้อเขาก็ เอาดินแถวบ้านเขาล่ะครับใกล้ๆบ้านเขาล่ะพี่น้องครับ เนี่ยเฮ็ดง่ายๆ ป้องกันบ่ให้ รากเพิ่นกระทบกระเทือนหลายครับพี่น้องครับ
โอเค
พี่น้องครับ เวลาปลูกก็สิเอาถุงนี้ละครับก็แกะออกหน่อยนึงกรีดนิดนึงก็ลงดินโลดนะครับเนาะ พี่น้องครับ ก็ ช่องฮักแพงแปลงเกษตรนะครับเนาะ เป็นช่องน้องใหม่ พี่น้องได้เบิ่งได้นั่นแล้วก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้เนาะครับเนาะผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะครับเนาะ ก็ขออนุญาตท่านได้ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเลยครับเด้อพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ อีกต่อไปเนาะครับเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเนาะก็ขอให้ พี่น้องผู้เขารับชม เบิ่งช่องของเฮาก็ ขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขสุขผู้สุขคนสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะครับเด้ออายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคน มื้อนี้ ช่องฮักแพงแปลงเกษตรก็ขออนุญาต เท่านี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับเนาะสวัสดีครับพี่น้องครับ